ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับวันนี้สวนสะสมพามาดูนะครับทุเรียนนะครับ
ที่นั่งแท่นแล้วไม่ไปนะครับต้นนี้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหนึ่งปีนะครับแต่ไม่เจริญเติบโตนะครับวิธีแก้ของผมก็คือการเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นมูซันคิงนะครับที่เตรียมมาไว้ที่จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่า ทำไมถึงไม่โตทำไมถึงไม่ไปนะครับเดี๋ยวมาขุดรากกันดูนะครับแต่เบื้องต้นผมขุดตรงนี้แข็งมากๆนะครับดินที่รดน้ำมาหนึ่งปีนี่แข็งแข็งมากๆเลยนะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทุเรียนไม่โตนะครับตรงนี้นะครับดินแข็งมากนะครับ ซึ่งฝนก็หยุดตกไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแต่ก็แข็งเกินกว่าที่จะเราจะจินตนาการได้เลยนะครับเนี่ยครับอาจจะไม่มีอินทรีย์วัตถุหรืออะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ เปลี่ยนต้นนี้แล้วก็เพิ่มดินนะครับเพิ่มดินขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำดินใหม่ ก็เอาต้นนี้ออกแล้วก็ต้นนี้เปลี่ยนนะครับจังซี่มันต้องถอนครับขุดออกมาได้ขนาดนี้แล้วเห็นรากแล้วนะครับนี่ครับระบบรากนะครับนี่เป็นรากออกข้างไปนะครับ เนี่ยครับต่อจากนี้ไปขุดที่โดนขาดไปนะครับ นี่ก็จะต่อไปทีนี้ก็จะต่อไปรากก็ถือว่าเดินใช้ได้นะครับแต่ทำไมไม่รู้ไม่โตนะครับ เนี่ยนะครับ รากปลายรากไม่ ปลายรากเสียหมดเลยนะครับนี่ครับ ปลายรากเสียครับเนี่ย เน่าดำนะครับดำดำมาก
ก็จะมาขุดดูนะครับนะขุดดูว่าสาเหตุเป็นอะไรนะครับมาวินิจฉัยกันนะครับ เพื่อจะเป็นการแก้ไข ต่อไปนั่นเองนะครับ
ไปจึ๊บโอ้โห นี่นะครับ รากก็ลอยลงไปดีนะครับนี่ครับลอยลงเปิด ตัดรากตรงนี้นะครับ เนี่ยรอยตัดรากรอยตัดรากตรงนี้แล้วก็มีรากหนึ่งลงดิ่งลงไปนะครับจากรากนี้ดิ่งลงไปแล้วก็เน่านะครับเพื่อนๆครับเน่า นี่ครับเน่า เนี่ยครับเน่านะครับนี่ ไม่ดีนะครับถอดปอกครับ เนี่ยนะครับสาเหตุ ก็จริงๆก็รากก็ไม่ได้ขดนะครับนะอาจจะเกิดจากดินที่แข็งเกินไป ดินที่บริเวณนี้ที่แข็งเกินไปนะครับขุดก็แข็งมากเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะหาอินทรีย์วัตถุมา ไว้พอสมควรแล้วก็เอาดินใหม่มานะครับดินที่นุ่มๆนะครับดินที่ทำเป็นปุ๋ยไว้แล้วมาลงแล้วก็จะปลูก ต้นนั้นแทนนะครับเป็นพันธุ์มูซันคิงครับ ครับเพื่อนๆครับวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับต้นนี้น่าจะเป็นที่ดินแข็งนะครับดินแข็งมากครับแล้วก็การให้น้ำเป็นระบบน้ำหยดนะครับเมื่อเป็นระบบน้ำหยดก็จะลงเฉพาะจุดลงไปนะครับทีนี้น้ำจะไม่กระจายไปซ้ายขวานะครับ เมื่อไม่กระจายไปซ้ายขวารากก็เดินต่อไปก็ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำก็ปลายรากก็ไหม้นะครับปลายรากก็ไปไม่ได้ เมื่อปลายรากไปไม่ได้ก็ ยอดเดินไม่ได้ครับ ทีนี้เราน้ำลงแต่จุดเดียวตรงตรงกลางนะครับทีนี้รากตรงกลางก็เลยเน่านะครับ สาเหตุน่าจะเป็นมาจาก การให้น้ำหยดครับ ครับถ้าเราไม่ขุดดูก็ไม่รู้นะครับเมื่อเราขุดดูรู้ว่าเป็นอะไรต้นอื่นแล้วก็ทำเตรียมแผนรับหรืองานเลยนะครับแบบใหม่นะครับ ครับนี่ก็หาดินหาอะไรมาใหม่มาให้เขานะครับเพื่อจะปลูกต้นใหม่ พอได้ เวลาที่เราจะปลูกใหม่แล้วก็รู้เรียนรู้นะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็จะทำให้ไม่ผิดพลาดนะครับ ครับก็ใช้ดินประมาณสักสิบนะครับสิบถังนี้นะครับเอาดินที่ผมเตรียมเอาไว้แล้วนะครับเป็นดินที่ ได้เตรียมหมักหมมเอาไว้แล้วเป็นสิบถังนี้นะครับก็เอามากระจายเพื่อให้ดินฟูๆนะครับ มาให้ดินมันนุ่มนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็จะเริ่มปลูก เป็นต้นใหม่ลงไปจะเป็นพันธุ์มูซันคิงนะครับที่จะปลูกแทนลงไป ครับเหมือนครับ
ครับเหตุผลที่ใช้พันธุ์มูซันคิงนะครับเพราะผมวิเคราะห์วินิวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วนะครับเขตบ้านผมเนี่ย พันธุ์มูซันคิงจะเหมาะที่สุดนะครับจะค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับ และสาเหตุการปลูกที่ไม่เจริญเติบโตเนี่ย ของมูซันคิงที่ผมหาได้อยู่สาเหตุหนึ่งนะครับที่ปลูกมูซันคิงแล้วมาเจริญเติบโตก็คือการเลือกพันธุ์ได้ไม่ดีนะครับสำหรับผมนะครับอาจจะใจร้อนเลือกพันธุ์ที่ โตเกินไปแล้วพันธุ์ติดโรคมาก็มาปลูกนะครับ จึงทำให้พันธุ์มูซันคิงนั้นไม่ไปนะครับบางต้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสรุปโดยภาพรวมแล้วเนี่ย พันธุ์มูซันคิงนี่เหมาะที่สุดสำหรับ บริเวณนี้ดินน้ำลมอากาศนะครับที่จะ เจริญเติบโตได้ดีก็เป็นพันธุ์มูซันคิงนะครับผมก็จึงเลือกใช้พันธุ์มูซันคิงนะครับ ส่วนบ้านเพื่อนๆชาวเกษตรกรอยู่ทางไหนก็สังเกตดูนะครับปลูกหลายๆสายพันธุ์แล้วเราก็มาดูกันว่า พันธุ์ไหนจะไปพันธุ์ไหนจะไม่ไปนะครับอย่างละ สองสาม ต้นปลูกเอาไว้ศึกษานะครับ อย่างบ้านผมนี้ ก้านยาวไม่ไปครับก้านยาวผมปลูกไว้สามต้นไม่โตเลยครับเดี๋ยวผมก็จะต้องเปลี่ยนอีกครั้งนะครับเพราะว่าก้านยาวไม่โตนะครับเสียดายนะครับก้านยาวเป็นทุเรียนที่ผมชอบมากเหมือนกันแต่ไม่โตครับ ครับการเลือกสายพันธุ์กับพื้นที่ก็สำคัญนะครับการปลูกก็สำคัญนะครับผมปลูกก็ผมก็จะหันยอดใบนะครับยอดยอดใบที่งุ้มลงไปตามทางลมนะครับตามทิศทางลม ก็คือหันให้ลมพัดไปทางไหนก็คือหันใบที่ยอดใบไปทางนั้นนะครับเพื่อไม่ให้ลมพัดทุเรียนเราหงายขึ้นมานะครับผมก็ผิดพลาดหลายต้นนะครับจึงได้รู้นะครับ จึงได้รู้ว่าควรทำอย่างไรนะครับถ้าเราหันมาทางภาคตะวันทางตะวันออกเนี่ยลมเวลาลมพัดแรงๆทุเรียนเราก็จะหงายนะครับแต่ถ้าหันไปทางนี้ก็จะไปตามลมนั่นเองนะครับ
ครับจากนี้ไปก็จะเป็น ระบบหัวน้ำน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับนี่ครับมินิสปริงเกอร์ เพราะฉะนั้นเรารู้เรียนเรารู้แล้วว่าเราผิดพลาดอะไรนะครับก็แก้ไขไปนะครับ หัวมินิสปริงเกอร์นี่ก็จะใช้ได้โดยประมาณสักอายุเขาประมาณหนึ่งปีนะครับก็อยู่ที่วงรอบนะครับวงรอบก็จะประมาณ เกือบหนึ่งเมตรนะครับวงรอบที่น้ำตัวนี้จะกระจายออกไปนะครับหัวนี้ก็จะมีหลายอย่างนะครับเป็นหัวที่ บานก็มีหัวที่งุ้มก็มีนะครับตอนเล็กๆใช้หัวงุ้มก็ได้นะครับหรือว่าปีทักปีหนึ่งเป็นใช้เป็นหัวบานก็ได้นะครับ แล้วเมื่ออายุหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนขยับเพื่อให้วงน้ำเนี่ยไปถึงปลายทรงพุ่มของเขาทั้งหมดนะครับนี่ก็คือบทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ เราคิดว่าได้แต่มันไม่ได้นะครับเป็นระบบน้ำหยดไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับเมื่อต้นไหนไม่ไปนะครับอย่าไปเสียกำลังใจนะครับ หาเหตุผลและปลูกใหม่ครับ
ครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ทำมาเพื่อแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆที่คนไหนที่อยากปลูกทุเรียนกันใหม่ๆนะครับคนที่ไม่เคยรู้นะครับ ก็เพื่อจะมีประโยชน์กับใครๆบ้างนะครับผม ขอบคุณที่รับชม YouTube นะครับขอบคุณที่ติดตามเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณเพื่อนๆชาวเกษตรกรครับคลิปนี้สวัสดีครับ